สวัสดีค่ะอาจารย์และสวัสดีคุณครูทุกท่านนะคะ ดิฉันชื่อนางสาวสุวรรณีคำพิยศค่ะ เป็นตัวแทนกลุ่มของแนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวกับการประกันคุณภาพทางการศึกษานะคะ ในหัวข้อ KMLO นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสมาชิกกลุ่มของพวกเรานะคะ ประกอบไปด้วยนางสาวพานุชนาถแก้วเรือน นางสาวบัณฑิตาวรรณคำ และดิฉันนางสาวสุวรรณีคำพิยศนะคะ Knowledge Management คืออะไร หลายๆ คนอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะ วันนี้พวกเราจะมาพูดให้ฟังนะคะ Knowledge Management คือการจัดการความรู้ หรือที่เราเรียกว่า KM ที่เราเรียกย่อๆกันนะคะ ก็คือเครื่องหมายเพื่อใช้ในการบรรลุเป้าหมายอย่างน้อย 3 ประการ ไปพร้อมๆกันได้แก่ บรรลุเป้าหมายของงาน บรรลุเป้าหมายของการพัฒนาคน บรรลุเป้าหมายการพัฒนาองค์กรไปสู่เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้นะคะ ถัดมานะคะ จะเป็นหลักสำคัญของการจัดการเรียนรู้ หรือความรู้นะคะ ก็คือกระบวนการจัดการความสัมพันธ์ระหว่างคนในการดำเนินการจัดการความรู้ มีบุคคลหรือคนสำคัญในหลากหลายบทบาท หลากหลายรูปแบบที่ต่างคนต่างทำหน้าที่ในบทบาทของตนเองให้ดีที่สุดนะคะ แต่ก็ต้องมีการทำงานร่วมกัน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อพัฒนาการทำงานที่ดี และเหมาะสมที่สุด เพื่อให้องค์กรสามารถขับเคลื่อนไปได้อย่างสวยงาม กลายเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ และสังคมแห่งการเรียนรู้ในที่สุดนะคะ ถัดมาเราก็จะมาพูดถึงคุณธรรม 8 ประการนะคะ ของการจัดการความรู้ ข้อ 1 นะคะ ศีลธรรมพื้นฐาน ศีลธรรมพื้นฐานของสังคมคือการเคารพศักดิ์ศรีและคุณค่าของความเป็นคนของทุกคนอย่างเท่าเทียมกันนะคะ เพื่อที่จะนำไปสู่การอยู่ร่วมกันอย่างสันติภาพนะคะ ข้อ 2 การไม่ใช้อำนาจนะคะ ถ้ามีการใช้อำนาจจะไปปิดกั้นกระบวนการตามธรรมชาติก็คือการรับรู้การเรียนรู้การงอกงาม การถักทอเครือข่าย เมื่อใช้อำนาจจะทำให้กระบวนการตามธรรมชาติบิดเบี้ยวเบี่ยงเบนไปจากที่ควรจะเป็นนะคะ ข้อ 3 การฟังอย่างลึกซึ้ง การนำความรู้ที่แฝงเร้นในตัวออกมาเปลี่ยนเรียนรู้กัน ต้องมีการคุยที่เน้นการฟังอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่โต้ตอบเถียงกันโดยหวังเอาชนะ การฟังอย่างลึกและเงียบ จิตใจสงบ มีสติจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ได้ยินจะทำให้เกิดปัญญานะคะ 4. วิธีการทางบวกก็คือการเอาความสำเร็จความภาคภูมิใจของสิ่งที่เคยทำด้วยดีเป็นตัวตั้งนำมาเห็นคุณค่าและชื่นชม แลกเปลี่ยนเรียนรู้ต่อยอดให้งดงามและมีประโยชน์ยิ่งขึ้นนะคะ ข้อ 5 การเจริญธรรมะ 4 ประการ ที่เกื้อหนุนการเรียนรู้ร่วมกัน ปกติมนุษย์คนเราเรียนรู้ร่วมกันยากเพราะกิเลสนะคะ เช่น ความโกรธความเกลียด ความอหังการ การเรียนรู้ร่วมกันความควรเจริญธรรมะ 4 ประการได้แก่ ความเอื้ออาทร ความเปิดเผย ความจริงใจ และความไว้วางใจกันนะคะ ถัดไปเป็นข้อ 6 การเรียนรู้ร่วมกันในการปฏิบัติ เป็นอิทธิปัญญานะคะ ความรู้ในตัวคนเป็นความรู้ที่เนื่องด้วยการปฏิบัติและการจัดการความรู้ที่ส่งเสริมการเรียนรู้ร่วมกันทำให้การปฏิบัติบางสิ่งบางอย่างเป็นผลสำเร็จนะคะ ข้อ 7 การถักทอไปสู่โครงสร้างใหม่ขององค์กรและสังคม การส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกันทำให้บุคคลทั้งโดยตัวบุคคลหรือภายในองค์กรเดียวกัน หรือข้ามองค์กรเข้ามาเชื่อมโยงกันโดยความสมัครใจ ไม่ใช่ถูกการบังคับ แต่เชื่อมโยงด้วยการเรียนรู้และทำกิจกรรมร่วมกัน เกิดเป็นเครือข่ายทั้งภายในองค์กรและข้ามองค์กรนะคะ ข้อ 8 การเจริญสติในการกระทำ การเจริญสติคือการรู้ตัวทำให้จิตใจสงบมีอิสรภาพ เพราะหลุดพ้นจากความบีบคั้นสัมผัสความจริงได้ ควบคุมความคิดการพูด การกระทำได้ ทำให้เกิดความสำเร็จเป็นความงาม ความดี ความสุขนะคะ ถัดไปนะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ที่กลุ่มพวกเราได้เอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ เป็นโมเดลตะเพียนค่ะ โมเดลตะเพียนเป็นบทขยายของโมเดลปลาทู ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นหัวปลาทู หรือหัวปลาใหญ่ เป็นสิ่งที่ทุกหน่วยงานร่วมกันกำหนดที่เรียกว่าวิสัยทัศน์ร่วมหรือปณิธานความมุ่งมั่นร่วมกันนะคะ เป้าหมายร่วมกัน เมื่อร่วมกันกำหนดแล้ว ก็ร่วมกันดำเนินการตามเป้าหมายนั้น เปรียบเสมือนการที่ปลาเล็กทุกตัวว่ายน้ำไปในทิศทางเดียวกัน โดยที่แต่ละตัวมีอิสระในการว่ายน้ำของตนเอง ผู้บริหารระดับสูงมีหน้าที่บริหารหัวปลา คอยดูแลบ่อน้ำให้ปลาเล็ก ได้มีโอกาสใช้ความริเริ่มสร้างสรรค์ของตนในการว่ายสู่เป้าหมายร่วม ทุกหน่วยงานย่อยเองก็ต้องคอยตรวจสอบว่าหัวปลาเล็กของตนหันไปทางในทิศทางหัวปลาใหญ่ขององค์กรหรือไม่นะคะ ถัดไปอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของการใช้ KM ภายในองค์กรนะคะ 1. ทำให้องค์กรได้ทบทวนองค์ความรู้ขององค์กร 2. กำหนดจุดขายของตนเองได้ชัดเจนขึ้นค่ะ 3. เพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการทำงานนะคะ 4. ทำให้เกิดนวัตกรรมค่ะ 5. ทำให้บุคลากรรู้ว่าจะพัฒนาตนเองไปในทิศทางใดนะคะ
ในส่วนต่อมาจะเป็นเกี่ยวกับ Learning Organization Learning Organization เรียกเป็นภาษาไทยว่า องค์กรแห่งการเรียนรู้ องค์กรแห่งการเรียนรู้ คือองค์กรที่ยกระดับคุณภาพด้วยการจัดการความรู้ โดยมีการพัฒนาปรับปรุงให้เกิดสิ่งใหม่ๆ ทางด้านผลิตภัณฑ์ บริการ และกระบวนการทำงาน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินภารกิจ และการบรรลุเป้าหมายของคณะค่ะ ซึ่งในส่วนต่อมาจะเป็นองค์ประกอบขององค์การแห่งการเรียนรู้ จะมีทั้งหมด 5 องค์ประกอบค่ะ คือ 1. การเรียนรู้ 2. องค์การ 3. สมาชิก 4. ความรู้ และ 5 เทคโนโลยีค่ะ ในส่วนของแนวคิดนะคะ แนวคิดขององค์กรแห่งการเรียนรู้ จะมีลักษณะที่แตกต่างไปจากองค์การทั่วไปค่ะ จากประมวลหนังสือ บทความ เอกสารต่างๆ พบว่าปัจจุบันนี้มีการอ้างอิงแนวคิดเกี่ยวกับองค์กรแห่งการเรียนรู้ของนักพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ จะมีทั้งหมด 3 ท่านค่ะ คือ 1. ปีเตอร์ เอ็ม เซนจ์ 2. มิเชล มาเควส และ 3. เดวิด เอกาวิน ค่ะ ซึ่งแนวคิดของทั้ง 3 ท่านก็คือ การนำพาองค์กรสู่องค์กรแห่งการเรียนรู้ แต่ไม่ว่าจะเป็นลักษณะที่กำหนดโดยท่านใด จะชี้ให้องค์กรทั้งหลายเห็นว่าการพัฒนาองค์การให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้จำเป็นต้องพัฒนาให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ โดยท่านแรก ปีเตอร์ เอ็ม เซนจ์ มีแนวคิดคือ 1. Personal Mastery ค่ะ คือมุ่งสู่ความเป็นเลิศและการรอบรู้ 2. Mental Model คือมีรูปแบบวิธีการคิดและมุมมองที่เปิดกว้าง 3. Share Vision คือการสร้างและสานวิสัยทัศน์ค่ะ 4. Team Learn คือการเรียนรู้ร่วมกันเป็นทีม 5. System Thinking คือการมีความคิดความเข้าใจในเชิงระบบค่ะ ในส่วนต่อมาจะเป็นของมิเชล มาเควสนะคะ คือ 1. Learning Dynamic ค่ะ คือการเรียนรู้ที่ไม่หยุดนิ่ง 2. Knowledge Management คือการจัดการความรู้ 3. เทคโนโลยีแอปพลิเคชัน คือการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม 4. People Empowerment คือการเสริมแรงให้กับผู้คนค่ะ ผู้คนในที่นี้คือ หุ้นส่วน พนักงาน ลูกค้า คู่แข่งค่ะ 5. Organization Transformation คือการพลิกโฉมองค์กรค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้จะเรียกรวมกันว่าตัวแบบขององค์การแห่งการเรียนรู้เชิงระบบค่ะ หรือเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า System Learning Organization Model ค่ะ ในส่วนสุดท้ายจะเป็นของเดวิด เอกาวินค่ะ ซึ่งจะมีแนวคิดคือ 1. คิดแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบค่ะ คือรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูล ระบุปัญหาและแนวทางการแก้ไขปัญหา หรือสุดท้ายเลือกแนวทางแก้ไขปัญหาที่เหมาะสมค่ะ 2. เรียนรู้จากการทดลอง และต้นแบบความสำเร็จ หรือว่าล้มเหลวจากประสบการณ์ของผู้อื่นค่ะ 3. ถ่ายทอดแบ่งปันความรู้ และ 4. สร้างทุนและทรัพย์สินทางปัญญา คือการมีเครื่องมือวัดผลและการทำงานที่ชัดเจนค่ะ ในส่วนต่อมาจะเป็นเกี่ยวกับประโยชน์ของการใช้ Learning Organization ภายในองค์กรนะคะ จะแบ่งเป็นทั้งหมด 4 ด้านค่ะ คือ 1. ด้านการเติบโตค่ะ ด้านการเติบโตคือ จะทำให้พนักงานมีความมุ่งมั่นที่จะเรียนรู้วิธีใหม่ๆ ในการทำสิ่งต่างๆ และตระหนักถึงเทคโนโลยีใหม่ และแรงกดดันภายนอก ซึ่งจะเป็นการใช้ประโยชน์ในการเปลี่ยนแปลงการตลาดได้ค่ะ 2. ด้านความสัมพันธ์กับลูกค้าที่ดีขึ้นค่ะ ทำให้องค์กรมีความพร้อมมากขึ้น ในการเชื่อมโยงทรัพยากรกับความต้องการของลูกค้า โดยการมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อลูกค้า และคอยติดตามสิ่งที่ลูกค้ากำลังมองหา และค้นหาวิธีใหม่ๆในการนำเสนอ ประสบการณ์ที่ดีขึ้น ซึ่งจะช่วยปรับปรุงความสัมพันธ์กับลูกค้าได้ค่ะ 3. ด้านการปรับปรุงประสิทธิภาพ จะทำให้การเข้าถึงความรู้ที่สามารถค้นพบได้อย่างรวดเร็ว และแบ่งปันกันค่ะ สามารถปรับปรุงประสิทธิภาพขององค์กรได้ค่ะ ซึ่งจะยกตัวอย่างก็คือโดยเฉลี่ยแล้วพนักงานใช้เวลาทั้งหมด 25% ในการทำงานเพื่อค้นหาข้อมูลที่จำเป็นสำหรับการทำงานค่ะ แต่องค์กรแห่งการเรียนรู้สามารถใช้โครงสร้างที่จะช่วยให้พนักงานสามารถค้นหาข้อมูลที่ต้องการได้อย่างง่ายดาย เวลาที่ใช้ในการค้นหาข้อมูล สามารถทำให้พนักงานใช้ทักษะของตัวเองได้ดียิ่งขึ้นค่ะ 4. ด้านความได้เปรียบในการแข่งขัน ทำให้องค์กรมีการจัดการที่ดีขึ้นในการตอบสนองต่อแรงกดดันภายนอก เนื่องจากพนักงานมีข้อมูลพร้อม และสามารถแบ่งปันข้อมูลที่เกี่ยวข้องกันได้ค่ะ ส่งผลให้พนักงานสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆได้ค่ะ ซึ่งจะเร็วกว่าองค์กรที่เข้าถึงข้อมูลได้ยาก และมีการทำงานร่วมกันระหว่างพนักงานเพียงเล็กน้อยค่ะ
ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ เราก็จะมาสรุปนะคะว่าการนำ KM และ LO นะคะนำไปสู่การปฏิบัติในองค์กรเนี่ยจะมีผลเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็มีความสำคัญอย่างไรต่อองค์กรนะคะ ซึ่งความสำคัญเนี่ย Knowledge Management กับ Learning Organization เนี่ยจะเป็นการที่เน้นให้บุคลากรนะคะ ได้รับความรู้ใหม่ๆ และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ความรู้นั้นอยู่เสมอค่ะ ความรู้ใหม่ๆเนี่ยเราจะเป็นเรื่องของการ learning นะคะหรือ LO ส่วนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เนี่ยจะเป็นในส่วนของ KM นะคะคือ Knowledge Management เนาะในเรื่องของ LO เนี่ยก็จะมีปัจจัยที่สำคัญอยู่ 5 ประการที่เด่นๆนะคะ ที่ได้พูดไปข้างต้นนั้นแล้วเนาะก็ข้อแรกก็คือการที่เราเนี่ยคิดอย่างเป็นระบบหรือ System Thinking นะคะแล้วข้อที่ 2 ก็คือต้องมีความรอบรู้นะคะ แล้วก็หากว่าเรามีความรอบรู้เนี่ยเราก็จะสามารถเรียนรู้ได้ดีขึ้น และสามารถถ่ายทอดให้บุคคลอื่นได้เช่นกัน แล้วข้อที่ 3 ก็คือสร้างวิสัยทัศน์ร่วมกันค่ะ หรือว่า share vision นั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะไป share vision นั้นเราต้องมีเขาเรียกว่าแผนหรือว่ากลยุทธ์ร่วมกันก่อน แล้วก็มีการสร้างแบบจำลองความคิดหรือว่า mental model ก็แต่ละองค์กรเนี่ยควรจะสร้างเป็นลำดับขั้น step step ขึ้นไปนะคะ อย่างขั้นต้นเราก็อาจจะวางแผนว่า องค์กรของเราเนี่ยจะมีแรงขับเคลื่อนเป็นไปอย่างไร มีโครงสร้างหรือแนวคิดไปในทิศทางใด และมีพฤติกรรมหรือว่ากิจกรรมใดที่องค์กรสนใจและอยากจะทำนะคะ แล้วก็ ข้อสุดท้ายคือข้อที่ 5 เรียนรู้เป็นทีมค่ะ เพราะว่า ด้วยความขึ้นชื่อว่าองค์กรเนาะ ก็จะหากทุกคนในทีมเนี่ย หลายๆคนเนี่ย ได้ศึกษาและเรียนรู้ร่วมกันเนี่ย ก็จะทำให้เป็นองค์กรที่แข็งแกร่ง แล้วก็ นำไปสู่องค์กรที่มีการพัฒนาอย่างมีคุณภาพแน่นอนค่ะ สำหรับการเรียนรู้นะคะ ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่องค์กรต้องมีนะคะ เป็นสิ่งที่จะทำให้องค์กรเนี่ยประสบความสำเร็จได้เนี่ย ก็คือ KM ค่ะ หรือว่า Knowledge Management นั่นเอง ซึ่ง Knowledge Management เนี่ย ก็จะแบ่งออกเป็น 4 ส่วนนะคะ ดังภาพด้านขวามือเลย ค่ะสำหรับตัวแรกนะคะ คือ socialization นะคะ เป็นความรู้ที่ได้จากการถ่ายทอดนะคะ ในสังคมรอบข้าง หรือว่าวัฒนธรรมรอบข้างของเราเป็นอย่างไร เราก็จะได้รับ แล้วก็เรียนรู้จากสิ่งนั้น ตัวต่อมานะคะก็คือ externalization นะคะ เป็นความรู้เนี่ยที่เราได้จาก ภายนอก หรือว่าอาจจะติดตัวเรามาตั้งแต่เกิดค่ะ ตัวต่อไปเนี่ยค่ะอยู่กึ่งกลางระหว่าง externalization กับ internalization นะคะ ก็คือ combination นะคะ combination เนี่ยคือการแสวงหาความรู้ หรือการประมวลความรู้นั่นเอง การเอาความรู้ 2 ตัวเนี่ยหรือว่า external กับ internal เนี่ย มาบวกกันนะคะ ก็จะทำให้ความรู้นั้นน่ะกลายเป็นการแสวงหา พอเราได้รับความรู้เนี่ย เราก็ต้องเอานำไปสู่การปฏิบัติ ซึ่งการปฏิบัตินั้นน่ะ เมื่อเราปฏิบัติแล้วองค์ความรู้เนี่ยต่างๆนะคะเรียนรู้แบบ explicit knowledge เนี่ยก็คือการเรียนรู้จากตำราบทเรียน เมื่อเราปฏิบัติแล้วเนี่ยองค์ความรู้ก็จะเปลี่ยนเป็น tacit knowledge ก็คือความรู้ที่อยู่ในตัวบุคคลนะคะในการที่จะได้รับความรู้ในตัวบุคคลนั้นน่ะ ความรู้เหล่านั้นน่ะก็จะมาจากคนอื่น หรือติดตัวมาตั้งแต่เกิดนั่นเองก็คือ explicit knowledge นั่นเอง ซึ่ง explicit knowledge เนี่ยก็ อย่างที่บอกไปค่ะ อาจจะติดตัวเรามาตั้งแต่เกิด หรือว่าอาจจะเป็นสังคมรอบข้างวัฒนธรรมรอบข้างนะคะ ที่สอนให้เรา ได้เรียนรู้เพิ่มขึ้นและเกิดการแลกเปลี่ยน แล้วก็สุดท้ายเนี่ยจุดสุดท้ายหรือเป้าหมายของการเรียนรู้ทั้งหมดเนี่ยก็จะไปจบที่ tacit knowledge ซึ่งบุคคลที่มีความรู้แบบ tacit knowledge แล้วเนี่ยก็จะสามารถ นำข้อมูลหรือความรู้นั้นเนี่ยไปถ่ายทอดให้แก่คนรุ่นหลัง คนรุ่นต่อไปได้